Hello everybody. Today we are learning about phonics A N A N A N A กับตัว N นะคะ A ออกเสียงว่า a N ออกเสียงว่า n a n a n ลองพูดเร็วๆก็จะออกว่า a an นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราจะเรียนวิชาภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ phonics การออกเสียง an เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
A, N, an.
A, N, an.
F, an, fan.
เด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามด้วยนะคะ
F, an, fan.
F, an, fan, fan.
F,
F
an,
an
fan,
fan.
Fan.
M, an, man, man.
M,
M
an,
an
man,
man.
Man.
P, an, pan, pan.
P,
P
an, pan, pan.
K, an, can,
พูดค่ะ
can.
K,
K
an,
an
can,
can
can.
Can.
Man can pan. Man can pan. Man can. Man can. Can pan. Can
Can
pan.
Can.
Man can pan. Man can pan.
Can.
The man. The man. The man has a can. The man has a can. The man has a can and a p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 an.
The man has a can and a pan. เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ มีกระป๋องและกระทะ man คำนี้นะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูชี้ให้ดู man คำนี้ก็คือผู้ชายคนนี้ค่ะ can ก็คือ กระป๋องที่อยู่ในมือ ส่วน pan ก็คือกระทะตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้อีกรอบนึงว่าคำว่า an หรือที่มีตัว a และ n a an นะคะ มีคำศัพท์กี่ตัวนะคะ ดูตรงนี้อีกรอบนึงนะคะอ่า
Man can pan.
มี man อ่ะ man can pan เด็กๆลองออกเสียงสิคะ man can pan
Man can pan. Man can. Man can. Can pan. Can pan.
อ่า ทีนี้ให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาเลยค่ะ ใบงานก็คือใบนี้นะคะ อ่า มองเห็นไหม ใบงานก็คือใบนี้ให้เด็กๆสังเกตตรง an ก็คือ a กับตัว n an ตรงนี้นะคะ เขาจะเขียนเป็นสีสีดำตรงนี้นะคะ อ่า วิธีการก็เหมือนเดิมเลย เหมือนครั้งที่แล้วที่เป็นคำว่า am ครั้งที่แล้วเราเรียน am ปิดปากนะคะ am ตัว a กับตัว m ปิดปาก am ส่วนครั้งนี้เป็น an ปากเปิดอยู่นะคะ an อ่า ตรงนี้เหมือนเดิม a n เอามารวมกันเขียนแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เขียนให้สวยกว่าคุณครูแต้วนะคะ อ่า แบบนี้เขียนในช่องตัวเล็กนะคะ ตัวพิมพ์เล็กจะเขียนในช่องเล็กคือช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันมีตัว F อยู่ข้างหน้าและตามด้วย an F ออกเสียงยังไงใครจำได้บ้างคะ ถ้าใครจำไม่ได้กลับไปดูคลิปเดิมก็คือคลิปที่สองนะคะ A ถึง Z เลยจะออกเสียงยังไงเด็กๆต้องไปทบทวนคลิปนั้นนะคะ อ่า ตัวนี้ตัว F ออกเสียงว่า f f ตามด้วย an f an พูดเลยเลยสิคะ fan fan f an f an นะคะ จะออกเสียงว่า fan นั่นก็แปลว่าพัดลม อ่ะ อย่าลืมเขียนตรงนี้นะคะ อ่า ทีนี้ส่วนด้านล่างนะคะ ข้อที่หนึ่งเป็นรูปกระทะ อ่า เป็น an หรือเป็น am เขาวงกลมตัวอย่างมาให้แล้ว เป็น an แล้วก็เขียนตามรอยตรงนี้เหมือนเดิม ข้อที่สองเป็น am หรือเป็น an คะ อ่า ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ ลองกลับมาดูที่รูปภาพ อ่า A กับ N ก็คือ an นะคะ มีตัว M อยู่ข้างหน้า นี่มีตัว M อยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวงกลม an ไม่ใช่ am แบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็เขียน A และ N ต่อท้ายตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนให้สวยกว่าคุณครู ส่วนข้างล่าง อ่า ข้างล่างตรงนี้นะคะ เขาให้วงกลมคำที่ถูกต้อง ถ้าจำไม่ได้ทำยังไงคะ กลับมาเปิดดูตรงนี้นะคะ อ่า เด็กๆก็เลื่อนคลิปวิดีโอกลับไปดูที่รูปภาพนะคะ อ่า ส่วนตรงนี้เขาเป็นตัวอย่างมาให้ละ ก็คือ p and pan ก็คือกระทะ เอ๊ะ ตรงนี้เขียนยังไง มีตัวอะไรอยู่ข้างหน้า เอ๊ะ หรือจะดูด้านบนก็ได้ นี่คือคำที่ถูกต้องก็คือตัว M อยู่ข้างหน้าแบบนี้ m and man ก็คือคนผู้ชาย อ่ะ ที่เหลือเด็กๆทำเองนะคะ สำหรับคลิปนี้คำว่า an a n an คุณครูฝากไว้เท่านี้นะคะ ทำงานให้เสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย goodbye.